แล้วตอนนี้นะคะ แม่หญิงก็เอามาให้พี่มหาเฮงนะคะ หนึ่งกระมังเลยใบบัวมานี่มาใบบัว ใบบัวมาหาแม่มา มากินกล้วยอยู่บนหลังคา มามามา มามาทางนี้มา มาทางนี้ น้องนั่งนี่นะ น้องนอนลง น้องใบบัวจะกินกล้วยด้วยนะคะ กินกล้วยกับพี่มหาเฮงค่ะ ทั้งน้องหมาทั้งน้องช้างค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ฟินฟินค่ะพี่เฮงชอบมากเลยค่ะ เป็นกล้วยหวานๆเหลืองๆเลยนะ น้องหมาก็ชอบด้วยดูค่ะโอ้โหฟินไปเลย โอ้พี่เฮง เก่งมากครับผมเก่งเก่งเก่ง เก่งมากินกล้วยกับพวกเรานะคะ ทั้งน้องดำเกิง ทั้งน้องใบบัวค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ โอ้โหแซ่บๆจ้าจ้า เดี๋ยวแม่บอกให้ ครับผมพี่เฮงเก่งจังเลย มาเบนไปทางนู้นสิ ดำเกิงกินด้วยเหรอ ดำเกิงอ่ะ ครับ พี่ๆทุกคนนะคะที่ชมคลิปพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ค่ะ พี่เฮง นะ นอนลงก่อนนอนลงนอนลงก่อน นอนลงก่อน นอนลงก่อน เดี๋ยวแม่ขอขึ้นหน่อยนะ ครับผม เอ้าแล้วฉันจะขึ้นท่าไหนล่ะทีนี้
ทางนี้แม่ทางนี้
ฮะ ขึ้นท่าไหนคะพี่เฮง มานะ โอ้ยเด็กเนาะ เดี๋ยว สวัสดีครับบนสูงแล้ว นะ ครับผม สวัสดีครับขากล้วยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขากล้วยเลย สวัสดีครับขากล้วยเสียงมาเสียงเสียง สวัสดีครับขากล้วยครับผมเสียงมาเสียงมา เสียงเสียง น่ารักมากครับจำไว้จำไว้จำไว้ครับผม จำไว้เนาะ นอนลงนอนลง นอน นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ เก่งมากครับเอ้าเผลอแป๊บเดียวกล้วยหมดแล้วแป๊บแป๊บใครกินหมดคะ น้องหมาขโมยหรือเปล่า สงสัยน่าจะเป็นน้องหมานะคะทุกคน เก่งเก่งมากเลยเก่งเก่งเก่ง มากอดกันแล้วมากอดกันแล้ว กอดกันแล้วกอดกอดจ้าน่ารักที่สุดในโลกเลยจ้าจ้าจ้า ครับผม พี่ๆทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีครับผมเลย หมดแล้วครับ หมดแล้วลูกหมดแล้ว ไปจอไปจอไป จอไปเดิน